Hi สวัสดีครับ ผมต้านะครับ วันนี้ผมก็จะมาตื่นขึ้นมา ผมก็จะมาแนะนำให้ดูว่าผมตื่นขึ้นมาแล้วผมทำอะไรอย่างแรกเลย คืออย่างแรกที่ผมจะทำก็คือกินเวย์ก่อนหนึ่งสกู๊ปนะครับ ของประจำวันวันนี้นะครับ เวย์ที่ผมเลือกกินอยู่ตอนนี้นะครับ มีอยู่สองยี่ห้อ คือมียี่ห้อ Lean Whey แล้วก็ Nitrotech นะครับ ผมจะกินสองอย่างนี้จะกินในช่วงไม่เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผมอยากเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ มากนะครับ เพราะว่าได้หนึ่งสกู๊ปนะครับ <coughs> จะได้โปรตีนตั้ง สามสิบ กรัม แฟตศูนย์ คาร์บหนึ่ง ถือว่ากินหลังเล่นดีมากเลยครับตัวนี้ หนึ่งสกู๊ปครับ ผสมกับน้ำแล้วแต่นะครับ ว่าจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น Lean Whey นะครับ นาแรป จะดีมากนะครับ ในช่วงที่เราจะ lean นะครับ โอเคมากเลย อันนี้ก็พวกจิปาถะทั้งหลายนะครับ ครีเอทีน ไฮดรอกซี ซี แอล เอ นะครับ เดี๋ยววันนี้มีของมาส่ง เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูครับว่าผมสั่งอะไรไปบ้างวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินเวย์ก่อน
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
โอเคครับ ผมก็จะมารีวิวอาหารเสริมที่ผมได้สั่งไปนะครับ เดือนนี้นะครับ ผมสั่งอของ MuscleTech นะครับ MuscleTech Thailand ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมสั่งอะไรไปบ้างข้างใน ทันทันทรนนี่ครับ อย่างแรกที่ผมสั่งมาเป็น Nitrotech ตัวเดิมครับ แต่เป็นเป็นรสช็อกโกแลตนะครับ สี่ ปอนด์ เป็น Whey Isolate บวก Lean Muscle ในกล่องก็จะเป็นอะมิโน ผมสั่งอะมิโนมาด้วยรอบนี้ ผมอยากลองกินดูว่าในช่วงที่เราเล่นไปด้วยแล้วเรากินไปด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนผสมของอะมิโนนะครับ ก็จะเป็นมี บี ซี เอ เอ ตัวรักษามวลกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ MuscleTech แจกเสื้อมาให้หนึ่งตัวอะมิโนนะครับ แล้วก็ Nitrotech ของ MuscleTech แล้วก็ได้เสื้อฟรีมาหนึ่งตัว โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นหลังกับ Biceps เดี๋ยวไปตามดูกันครับว่าผมเล่นยังไงบ้าง โอเค see you ครับ